พี่อัจฉริยะครับที่แตกหักกับสสเต้เนี่ยเขาบอกพี่ว่าอะไรฮะ
ห้ามแตะต้องบังแจ็ค
อุ้ยแตะไม่ได้เลยเหรอ
ห้ามฟ้องบังแจ็ค
ฟ้องก็ไม่ได้ด้วย
ห้ามผมเรียกบังแจ็คสิบแปดมงกุฎ
ก็คือห้ามทุกอย่างเลย
และทุกอย่างนี่ต้องฟังบังแจ็ค
โอ้โหนี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ผมพูดตรงผมไม่ให้ให้ราคา
แต่เดี๋ยวแม่เขาโกรธนะ
ถึงแม่จะโกรธก็โกรธไป
แล้วสสเต้ล่ะ
เต้จะโกรธก็โกรธไป
นี่พี่เป็นใครเนี่ย
ผมเป็นอัจฉริยะผมเป็นอัจฉริยะ
เอ้าแล้วเห็นมีข่าวว่าหลังจากจบคดีเนี่ยห้าคนบนเรือเขาจะฟ้องพี่นะ
โดนมาเกือบสองร้อยคดี โดนสักห้าคดีจะไปได้ไหม
ก็คือไม่กลัวเลย
เขาต้องกลัวผมไม่ใช่ผมกลัวเขา
และถ้าเกิดว่าเขามาซื้อตัวพี่ไปช่วยคดีล่ะพี่ว่าไง
ผมไม่ขายหรอกครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะผมไม่ใช่สินค้า
อุ้ยและข่าวที่บอกว่าแม่ส่งรหัสเฟซคุณแตงโมให้กับบังแจ็คเนี่ยจริงหรือเปล่า
คุณแม่ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ส่ง
แต่
แต่ Facebook เนี่ยเขายืนยันเลยว่า แม่เป็นคนส่งที่บ้านนี้
เอ้าใช่เหรอฮะ
ตัวที่ยังไม่ได้ส่งเครื่องนะ
ก็คือส่งรหัสให้ก่อนเลยถูกไหม
ใช่ให้ก่อน
และพอพี่ไปดูที่โทรศัพท์ของแม่นี่ปรากฏว่าเป็นไง
ปรากฏว่า คุยแล้วก็ส่งไปให้จริง
แล้วแม่เขาให้เหตุผลว่าไงฮะ
แต่แม่บอกว่าบังแจ็คหลอก หลอกให้แม่ทำ
เฮ้ยเอางี้พี่หนุ่มก็ถามว่าพี่เนี่ยกลัวบังแจ็คจะฟ้องไหม
มาดิมาดิมาฟ้องผมที่เมืองไทยมาดิมาดิมาฟ้องผมที่เมืองไทย
อุ้ยพี่หนุ่มนี่พี่ปั่นหรือเปล่าเนี่ย
แต่อันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะ
พี่อัดพี่หนุ่มเขาปั่นหรือเปล่า
มันปั่นไม่ได้หรอก
เออ
เพราะอะไรไหม
เพราะอะไรฮะ
เพราะเราคือเพื่อนกันเพราะเราคือเพื่อนกันเพราะเราคือเพื่อนกัน